สังเกตดีๆ นะครับพี่น้องครับ ฝนตกอยู่บ้านนะครับ ฝนเพิ่งเซาใหม่ๆ นะครับ มีรุ้งลงกินน้ำนะครับ สังเกตเบิ่งสายรุ้งนะครับ ผู้ใดเห็นผู้นั้นเป็นโชคดีนะครับนะ คนใดที่มองเห็นสายรุ้งนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ คนนั้นจะมีโชคมีลาภนะครับนะ ซื้อหวยก็ถูกนะครับ ซื้อรางวัลใหญ่ก็ได้รางวัลใหญ่เด้อ นู่นๆๆ เห็นไหมฮะ โอ้ โอ้ บ่ซี้นะครับ ผมบ่ซี้นะฮะ นะครับนะ เห็นบ่ครับ สังเกตเบิ่งนะครับเด้อ ผู้ใดเห็นจะมีโชคนะครับ ไผเห็นอยู่ในนี่ สายรุ้งนะครับ เบิ่งนะครับเด้อ ตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดครับ ฝนตก เห็นสายรุ้งลงกินน้ำเนี่ย ใครเห็น มองเห็นแล้วก็ช่วยแชร์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเด้อ นะครับนะ ต่อๆ กันไปว่าใครเห็นจะได้มีโชคมีลาภด้วยกันนะครับ นะ โอเคครับ ตอนนี้ผมจอดรถให้ดูเลยนะครับนะ เนี่ยผมเลื่อนรถไปแล้วนะ อย่าลืมกดซับสไครบ์และแชร์ด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ จะได้หาคลิปดีๆ ใหม่ๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเด้อนะครับนะ นู่นๆๆ ผู้ใดเห็นผู้นั้นโชคดีได้เนี่ย นั่นๆๆ เพิ่นเริ่มสิหายแล้วนะ นะครับนะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม เพราะว่าฝนตกนู่นๆๆ ผมกล้องให้ดูนะครับนะ ฟ้าครึ้มฝนนะครับนะ นะครับ ครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ